ครับวันนี้กับผม พี พี วาย เอ็ม โน หนึ่ง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเปสการบุกเกมรุก การบุกเกมรุกตรงกลาง ด้านด้านข้าง กันนะครับ วันนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ถ้าอยากรู้วิธีการบุกการรับ ก็ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเราก็มาฝึก ดูปุ่มกันก่อนกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เวลาบุกนะครับ เวลาเราได้บอลจากกองหลังเนี่ยครับ ถ้าเราจะบุกไปด้านข้างเราก็บุก นี่นะครับ ตายผมก็จะจี้ขึ้นนี่ครับ แล้วก็ถ้าไปไม่ได้ก็จ่ายกลาง ถ้ากลางไปไม่ได้ก็จ่ายไปฝั่งนี้ครับ เราต้องเล่น ได้หลายแบบครับ ถ้าฝั่งถ้าฝั่งเนี้ย ที่ผมยืนอยู่ครับที่ตัวแต่บอลเนี่ย ถ้าฝั่งนี้เล่นไม่ได้ครับ แล้วก็แตะแล้วก็จ่ายกลับมา แล้วเราก็มาฝั่งนี้ต่อครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ครับ ถ้าไปไม่ได้ก็เปิด มาใหม่ครับ แล้วก็ตั้งเกมใหม่ครับ โอเคครับ มาดูปุ่มกันก่อนนะครับ ปั่นครับ ปุ่มก่อนครับ ปุ่ม P A S S นะครับ ก็คือปุ่มจ่ายนะครับ เราต้อง เลื่อน ปุ่มเดินเนี่ยไปหาคนครับ นี่ดูนะครับ ปุ่มเลื่อนผมนะครับเนี่ยครับ เลื่อนไปหาคนครับ ชี้ไปเลยครับ แล้วก็กดหนึ่งครั้งครับ นี่คือการส่งครับ ถ้าเรามีบอลแล้วเราก็นี่ นี่ครับ นี่นะ ส่วนปุ่ม D A S H นะครับ คือปุ่ม speed ครับ ให้เรากดปุ่ม เดินแล้วก็ speed ครับ นี่ครับ มันก็จะไวขึ้นครับ เลี้ยงไม่ได้นะครับเนี่ย ต่อไปครับ ปุ่มข้อแย่งบอลครับ ปุ่ม T H R U N G H นะครับ ถ้าเรามีบอลอยู่นะครับ ปุ่มเข้าแย่งนะครับ T H R O U G H นะครับ ถ้าเรามีบอลนะครับ มันก็จะจ่ายตัดหน้าให้เรานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับทุกคน นะจะทำหน้าสมมติผมจะส่งให้ตำนานกองกลางตอนเอกผมจะส่งให้สไตล์เขียวนี่ ตัดหน้าครับ นี่ตัดหน้า ส่วนปุ่ม H S H O O T นะครับ S H O O T คือปุ่มยิงนะครับ สไตล์ผมนะผมจะกดสองที จะได้ยิงแรงขึ้นนะครับผม โอ้โหนะครับ นี่นะครับ ก็เราจะไปดูวิธีการเล่นเกมบุกกันเลยกัน นี่คือบอทนะครับผม ก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่จะเล่นแบบ ไม่นับสกอร์นะครับ เพราะว่าเรามาฝึกเฉยๆครับนี่นะครับ ถ้าไปฝั่งนี้ไม่ได้เราก็ ตัดมานะครับ แล้วก็บุกฝั่งใหม่นะครับ นี่นะครับ ตั้งเกมรับใหม่ครับ ถ่ายคืนก็ได้ ลองปั่นลูกนี้ครับก็เข้าครับ นี่ครับปุ่ม พี อาร์ นี่นะครับ เห็นไหมครับปุ่ม พี อาร์ นะครับมันจะเปลี่ยนให้เลยนะครับเปลี่ยนอัตโนมัติครับดูปุ่ม พี อาร์ นี่ครับปุ่มเนี่ยครับ ปุ่มแรกนะครับด้านบนสุดนะครับ เวลาเรามีบอลมันจะเป็นตัว T นำหน้าครับ ต่อครับ นี่นะครับ มันจะเปลี่ยนอัตโนมัติเลยนะ ปุ่ม ด้านบนนะครับ อันแรกด้านบนครับ มันจะเปลี่ยนอัตโนมัติครับ ตอนเรามีบอลเนี่ยมันจะเป็นตัว P นำหน้าครับเอ้ยตัว T นำหน้าครับ ส่วนตอนตอนเราไม่มีบอลนะครับนี่ครับมันจะเป็นตัว P ครับเดี๋ยวผมจะแย่งบอลให้ดูครับ นี่นะ อ่ายัง นี่นะ เป็นไง เห็นไหมทุกคนมันเปลี่ยนให้แล้ว คือการจ่ายตัดหน้าเองนะครับ โอ้ คลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการปั่นหกโค้งนะครับ ใครอยากดูก็ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นะครับปั่นโค้งๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะสอนยิงก่อนเอกจะสอนเอกจะให้ดูก่อนเลยนะครับ ดูนะครับ นี่เลย มันก็จะปั่นโค้งๆอย่างนี้เลยนะ มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับทุกคน โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน สำสำหรับการขึ้นเกมบุกนะครับ ก็คลิปหน้าผมก็จะมาสอนการยิงปั่นโค้งๆนะครับ พอคลิปหน้าเสร็จแล้วทุกคนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับปั่นฟรีคิกยังไง หรือทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมของ PEe โน้ตหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
On top of that, she's right, I see.